สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณใหม่ชาละวันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปี 2564 ทนายหนึ่งในทีมทนายของคนดังที่เด็กเรียกว่าตาได้โพสต์ไว้ กรณีที่เข้าไปช่วยเหลือเรื่องคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาววัย 15 ถึง 16 ปี แต่เรื่องราวได้เงียบไปตามข่าว ล่าสุดทนายคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์หลายๆสื่อว่าพาเด็กสาวคนนี้มาอยู่ภายใต้การดูแลของทนายชื่อดังที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ สตอรี่แบบนี้ผ่านมาปีกว่าแล้ว ถ้าเป็นจริงเท่ากับเธอถูกละเมิดทางเพศซ้ำซากและซ้ำไปซ้ำมากับหลายๆบุคคล แต่ไม่มีการดำเนินคดีทางกฎหมายใดๆเลย งานนี้ขอให้กำลังใจทนายตั้มสิทธาให้สืบค้นและช่วยเอาความจริงให้สังคมได้รับรู้ไปให้สุดซอย ไม่มีอะไรต้องมาใส่ร้ายใส่ความกันเพราะเด็กสาวคนหนึ่ง แฮชแท็กไม่ควรต้องมาตกนรกซ้ำซากแบบนี้ โดยทนายอาวุโสท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความลงไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ปีกว่า โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาได้มีคนแนะนำให้คนสองคน คนที่เป็นพ่อเป็นลูกมาหาผมที่คอนโด พ่ออายุ 62 ปี ลูกสาวอายุ 15 ปี 8 เดือน มาขอให้ผมช่วยเหลือ เขาเล่าข้อเท็จจริงให้ผมฟังในเบื้องต้นว่าเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป ไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ภรรยาของเขาเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสาวคนนี้มีอายุ 7 ขวบ เขาซึ่งรับจ้างทั่วไป จึงนำลูกสาวคนนี้ไปฝากไว้กับลูกอีกคน ซึ่งเป็นคนละแม่กัน พี่สาวก็มีฐานะยากจน จึงเอาน้องที่พ่อนำไปฝากไว้ ส่งไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่จังหวัดจันทบุรี ทางจังหวัดจันทบุรีได้ส่งเด็กหญิงคนดังกล่าว มาอยู่ที่บ้านราชวิถีในกรุงเทพมหานคร เมื่อประมาณต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ เด็กหญิงคนดังกล่าวคิดถึงพ่อมาก จึงได้หนีออกจากบ้านราชวิถี มาหาพ่อที่อำเภอกบินทร์บุรี ได้มีคนในอำเภอนั้นได้ว่าจ้างให้พ่อของเขา ไปตัดไม้ยูคา และให้พ่อเขาเข้าไปอยู่ในบ้านของผู้ว่าจ้าง วันที่ 14 สิงหาคม 2564 เขาจึงพาลูกสาวของเขาเข้าไปอยู่บ้านของผู้ว่าจ้างประมาณปลายเดือนสิงหา เขาออกไปตัดไม้ให้ลูกสาวอยู่ในบ้านของผู้ว่าจ้าง ผู้ว่าจ้างเข้ามาลวนลามทางเพศลูกสาวของเขา ด้วยการเข้ามากอดมาปั้มลูกของเขา แต่ลูกสาวเขาไม่ยินยอม จึงถูกข่มขู่ ลูกสาวนำเรื่องมาเล่าให้กับเขาฟัง เขาพยายามจะออกไปหาบ้านเช่าอยู่ แต่เขาไม่มีเงิน และไม่รู้จักใคร จึงต้องทนอยู่ในบ้านนั้นด้วยความคับแค้นใจมาตลอด ต่อมาคืนวันที่ 11 กันยายน 2564 ลูกเลี้ยงของผู้ว่าจ้างเมายา เขามาทำการข่มขืนลูกสาวเขาอีก และข่มขู่ลูกสาวเขาไม่ให้ร้อง และไม่ให้นำเรื่องไปบอกใคร ในคืนวันที่ 13 กันยายน ก็เข้ามาข่มขืนลูกสาวเขาอีก วันที่ 15 กันยายน 2564 ลูกเลี้ยงของผู้ว่าจ้าง ไปพาลูกสาวเขาไปกักตัวไว้ ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลจากบ้านที่เขาพัก ออกไป10 กว่ากิโลเมตร ทุกคนช่วยกันปิดบังเขาว่า มีแท็กซี่ของน้องชายเขาจากสมุทรปราการ ไปรับเขาจึงรีบมาจังหวัดสมุทรปราการ ปรากฏว่าเขาถูกหลอก เขาและน้องชายของเขาช่วยลูกสาวเขากลับมาได้ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา เมื่อเขานำลูกสาวของเขามาขออาศัยอยู่บ้านของน้องชายของเขาที่สมุทรปราการแล้ว มีคนแนะนำให้เขาพาลูกสาวของเขามาหาผม เมื่อผมฟังเขาบอกเล่าเหตุการณ์ในชีวิต อันสุดจรันทดของเขาสองพ่อลูกจบแล้ว ตัวผมชาไปหมด น้ำตาไหลออกมา โดยที่ผมไม่รู้สึกตัว มันมีความรู้สึกแน่นหน้าอกมาก ผมรู้สึกตัวแล้วบอกกับสองพ่อลูก และน้องของเขา ซึ่งเป็นอาของลูกสาวเขาว่า หากยังไม่ตายก่อนเวลาอันควร ผมจะลากคอไอ้พวกทรชน ที่มีส่วนเกี่ยวทุกคน เอาเข้าคุกให้หมด เพื่อที่จะลบล้างรอยแผลในจิตใจของพวกเขาให้จงได้ แต่ตัวผมเองขณะนี้ก็เข้าตำรา เตี้ยอุ้มคอมด้วยสภาพทางเศรษฐกิจอยู่พอสมควร ทางคุณณรงค์ศักดิ์และคุณสุรสิทธิ์ซึ่งเป็นรองประธานสหภาพแรงงานวัฒนไพศาล แนะนำให้ผมซึ่งเป็นประธานสหภาพแรงงานวัฒนไพศาล ทำหนังสือขอบริจาคเงินมาอย่างเพื่อนพ้องน้องพี่ชาววัฒนไพศาล ผมหวังว่าชาววัฒนไพศาลคงจะไม่ทอดทิ้งคนในยามยากส่วนผมหากลากคอพวกเหี้ยเหล่านี้เข้าคุกไม่ได้คงนอนตายตามไม่หลับแน่แท้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทนายตั้มคือที่พึ่งของคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทีมทนายตั้มค่ะ ไม่มีไฟย่อมไม่มีควัน สรุปทนายท่านนั้นได้ช่วยแจ้งจับคนร้ายได้สักรายไหมคะ คุณใหม่ชลวันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า แจ้งแล้วแต่คดีไม่คืบหน้า ตุ๊กตายางคงไม่ชอบถ้าส่งตุ๊กตาลูกเทพไปให้คงฟัดจนพัง ฮ่าฮ่าขนาดซื้อบริการเด็ก13ยังตัด13 33 ปี นี่ข่มขืนจะได้ไปเท่าไหร่ คุณอิทธิพันธ์ปิ่นระโลดได้พูดคุยกับนายภวิทย์ผาสุข ชาวสมุทรปราการที่ผู้เสียหายนับถือเป็นตา โดยเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่า ไม่เคยรู้จักกับเด็กมาก่อนไม่ใช่ญาติแท้ๆมารู้จักกันตอนพบเป็นประธานสหภาพแรงงานวัฒนไพศาล เมื่อช่วงเดือนกันยายน 2564 เนื่องจากเด็กมาขอความช่วยเหลือตอนที่เขาหนีมาหาพ่อของเขาที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเล่าชีวิตให้ฟังตามที่เขียนในจดหมายว่าถูกล่วงละเมิดต่างๆจากพ่อลูกที่จังหวัดปราจีนบุรี แล้วตาก็ช่วยดำเนินคดีกับคนที่ข่มขืนเรียกค่าเสียหายไป 70,000 บาทและผู้ที่ก่อเหตุตอนนี้ อยู่ในคุก จากนั้นตนก็หาทางช่วยเหลือเด็กหญิงรายนี้ด้วยการร่างหนังสือขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆและก็รู้จักกับทนายสอเสือ คนที่ก่อเหตุเพราะเขารู้จักกับนักการเมืองเยอะ จึงอยากให้เขาช่วยเหลือ เขาก็รับปากว่าเอามาอยู่กับเขาก็ได้ เดี๋ยวจะส่งให้จบปริญญาตรีและให้ทำงานเป็นแม่ครัว พอช่วงเดือนธันวาคม 2564 ทนายคนดังกล่าวก็มีการรับผู้เสียหายจากสมุทรปราการ ไปอยู่ห้องเช่าแถวดินแดง จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย แต่พอเกิดปัญหาการละเมิด ทราบว่าไม่ได้มีการส่งเสียเลี้ยงดูอีกเลย ทำให้เด็กมีความกดดัน และพยายามขอความช่วยเหลือ ย้ำว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ทั้งนี้ผู้เสียหายมีหลักฐานทั้งคลิปภาพ คลิปเสียงที่เก็บไว้ รวมถึงข้อความแชทที่ผ่านมา และพยายามส่งจดหมายไปขอคำแนะนำกับทนายตั้มจริง รวมถึงร้องเรียนไปหลายที่ ทั้งเพจสายไหมต้องรอด เพจอีจัน มูลนิธิปวีนา จากนั้นตนจึงแนะนำให้ร้องไปยังทนายตั้ม และทนายตั้มก็รับเรื่องไว้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า ข่าวออกมาในด้านลบทำให้เด็กเสียใจ ผิดหวัง เวลาเสียหายทั้งสองฝ่าย ตัวของตนก็เสียหาย เพราะทางครูก็แนะนำเด็กว่า อย่าไปเชื่อตนมาก เพราะเป็นพวกเดียวกันกับทนายที่ก่อเหตุทำให้เด็กไม่ไว้วางใจ และเมื่อทนายดังออกมารับเรื่องก็กลายเป็นว่า เด็กจะไปรีดเอาทรัพย์ผู้ก่อเหตุ ตอนนี้เขาเลยไม่อยากจะขอความช่วยเหลืออะไร แต่เขายืนยันว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นายภวิทย์กล่าวว่า ผู้เสียหายบอกว่าช้ำใจถูกกระทำไป4 ครั้ง บอกว่าหนูขยะแขยงมาก แต่หนูไม่มีทางเลือก เด็กผู้เสียหายเคยขอทุนการศึกษา 1-2 แสนบาท เพื่อที่จะไปเริ่มชีวิตใหม่ แต่เขาก็ไม่สนใจ หลังเกิดเหตุได้คุยกับทนายคนดังกล่าว แต่เขาเป็นคนมีอีโก้ คิดว่าเป็นคนมีชื่อเสียง จึงไม่ยอมเจรจาใดๆ นายภวิทย์กล่าวย้ำ บอกว่าชีวิตเด็กสาวผู้เสียหาย ยิ่งกว่าละครน้ำเน่า เพราะที่โดนกระทำชำเราจากสองพ่อลูก อายุ 15 ปี 8 เดือน และตอนโดนทนายสอเสือกระทำชำเราอายุ 16 ปี ตอนนี้ผู้เสียหายอายุ 18 ปีแล้ว ได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนในมุมของการดำเนินคดีไปยังผู้เสียหาย เพราะไม่อยากที่จะไปทำให้ผู้เสียหายต้องช้ำใจ เมื่อต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยผู้เสียหายยืนยันว่า ต้องการจะเอาเรื่องถึงที่สุด ไม่ต้องการเงิน ต้องการจะดำเนินคดี นอกจากนี้ตลอดทั้งวัน ผู้สื่อข่าวได้พยายามที่จะติดต่อไปยังทนายคนที่ถูกพาดพิงถึง แต่ก็ไม่รับสาย มีเพียงเสียงตอบรับว่า ผมทนายสุรชัย ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ ให้ฝากข้อความไว้ และยังไม่มีการออกมาชี้แจงใดๆ